พระคาถาพญาเทครัว พระคาถาพญาเทครัวบทนี้มีพระพุทธคุณในทางเมตตามหานิยม จะเป็นเสน่ห์ดีนักแลท่านให้เสกเครื่องหอมทาตัวเสกสิ่งของต่างๆให้คนที่เรารักกินแม้เขาจะเป็นคนใจแข็งสักเท่าไหร่ เมื่อได้กินของที่เราเสกแล้วเขาก็จะรักเราดีนักแล แม้ท่านโกรธให้ภาวนาเขาก็จะหายโกรธเราสิ้นแล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะภะคะวะโตอิติปิโสภะคะวาอิติปาละมิตาติงสาอิติสัมพัจจมาคตาอิติโพธินะมุปโตอิติปิโสจะเตนะโม คนทั้งหลายรักกูพิศวาสหลงไหลพิสมัยแนบเนื้อใจจิตคิดถึงคนึงวิญญาวิชาจรณสัมปันโนอิติปิโสภควานะเมตตาโมกรุณาพุทธเป็นที่รักทาให้เห็นเป็นประจักษ์ ยะให้ยินดียะละรวยหันตวาทามัวเมาพุทธพาตัวมาหากูโมมาสมสู่นะรักอยู่จนวันตาย โอมละรวยทหาละรวยหญิงชายเห็นหน้ากูงวยงงจงใจรักทักปาใส อ่อนละไมมาหากูสู่รู้ว่ากูมาเนอรักเออสวาหะ ลึลือลึลือเอหิพมจิตตังมาด้วยพระวินัยยังเถตังติตังกะละนิยังเมตตังจิตตังขันติมะอิทธิโกอปุริสาอุมัจฉาสมณพามาเมตตาจะมหาราชาสัพพสิเนหาจะปูชิโตสัพพะสุขังมหาลาภังราชาโกทังวินาศสันติสัพพะโกทังวินาศสันติ ปิโยเทวมนุสานังปิโยพมานะมุตตโมปิโยนาคสุปนานังปินินทรียังนะมามิหัง